วาล์วน้ำตัวนี้ 78 องศา ตัวนี้ 78 ตัวนี้ 82 ตัวนี้ 82 ตัวนี้ 85 องศา 85 องศา 78 82 82 85 สีวาล์วน้ำบอกอาการรถ คันนี้รถยนต์ยังไม่มีความร้อนสูงเท่าไหร่ อันนี้ผมเผาเองฝั่งเนี้ย อันนี้แอบเติมน้ำประปา ไม่ได้เติมน้ำหล่อเย็น อันนี้ความร้อนสูงนิดนึง เนี่ยยางโดนต้มจนปูดบวม แต่ไม่มาก อันนี้ปกติ ความร้อนปกติ อันนี้เครื่องยนต์ฮีทมา สีม่วงเลยเนี่ย ม่วงแดงเลยเนี่ย อันนี้ฮีทมาแน่นอน ฉะนั้นสีวาล์วน้ำก็บ่งบอกว่าอาการรถยนต์มันเป็นยังไงด้วย ครับ สวัสดีครับ